รวม 22 อาหารสุดแปลกทั่วโลกที่คุณเห็นแล้วต้องทึ่ง อาหารในแต่ละพื้นที่ของโลกเหล่านี้มีอยู่มากมาย แถมยังแปลกๆ มีเยอะไม่แพ้กัน ขนาดแค่ในไทยก็ว่าแปลกเยอะแล้วนะ พอมาเจออาหารแปลกจากประเทศอื่นนี่นะสิ ถึงกับต้องยอมเลย วันนี้เราพาทุกคนไปพบกับอาหารแปลกๆของ 22 ประเทศที่ทุกคนต้องเห็นแล้วต้องร้อง อันดับที่ 1 หัวแกะส่งตรงจาก Norway อาหารก่อนวันคริสต์มาสสุดแปลกจาก Norway ว่ากันว่าส่วนที่อร่อยที่สุดก็คือลูกตาของมันนั่นเอง ใครอยากกินก็ต้องลอง อันดับที่ 2 เนื้อม้าซาซิมิ ซาซิมิม้าเสิร์ฟกับขิงพร้อมต้นหอมจิ้มโชยุสักหน่อย อร่อยเหาะเป็นม้านิลมังกรเลยไหมล่ะ อันดับที่ 3 จิ้งหรีดเม็กซิโก ก็ไม่รู้ว่าจิ้งหรีดตัวนี้มันจะอร่อยเท่าจิ้งหรีดทอดบ้านเราหรือเปล่านะ อันดับที่ 4 ลาบหมูสไตล์เยอรมัน หมูดิบๆโรยด้วยหัวหอมวางบนขนมปังเขาว่ามันอร่อยมาก แหม่ต้องลองสักครั้งในชีวิต อันดับที่ 5 หนูตะเภาจากเอกวาดอร์ ไม่รู้ว่าเจ้าหนูตัวนี้มันจะอร่อยเท่าหนูนาที่ขายตามข้างทางของบ้านเราหรือเปล่านะ อันดับที่ 6 ไข่หอยเม่นจากทะเล เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวเปลือกของมันจะค่อยๆปริออกแล้วจะทำให้เราเห็นไข่อันโอชาของมันยอมให้จับกินซะดีๆ อันดับที่ 7 หนอนตัวโตจากแอฟริกา หนอนสายพันธุ์จักรพรรดิตัวโตนับว่าอร่อยเต็มคำคุณจะอร่อยไปกับมันเลยทีเดียว อันดับที่ 8 ไข่ข้าว หลายคนคงคุ้นชื่อมันคือไข่ไก่หรือเป็ดที่ไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวได้เป็นอาหารเสริมของทางฟิลิปปินส์เขาเลยทีเดียว อันดับที่ 9 ปลาวุ้นจากสวีเดน ปลาเนื้อขาวตากแห้งแล้วเอามาแช่ไว้ในน้ำด่างหรือขี้เถ้าจนเนื้อปลาเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นเยลลี่ เยลลี่ปลานี้จะมีสภาพความเป็นด่างสูงมาก รวมถึงมันมีฤทธิ์กัดกร่อน เราจึงต้องนำเอาเยลลี่เนื้อปลาไปแช่ไว้ในน้ำเย็นจัดเป็นเวลาถึง 6 วันแล้วจึงจะนำไปประกอบอาหารต่อได้ อันดับสุดท้าย ซุปเลือดจากโปรตุเกส เมนูที่ทำให้นักชิมต้องถึงกับแปลกใจทันที เมื่อรู้ว่ามันมีส่วนผสมของเลือดไก่อยู่ในซุป แต่รสชาติกลับอร่อยกลมกล่อมกว่าที่คิด แต่สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยอาจจะรู้สึกตะหงิดตะหงิดกับเมนูนี้ เพราะหน้าตาอาหารมันดูพิลึกไปหน่อยว่ามา ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน